มันไม่อยู่แล้ว ใช่แต่ตัวเขาไม่อยู่แล้วค่ะ แล้วถ้าไม่มา
อ้วน อ้วน
นี่บอกเขาแล้วนี่ไง
นี่ครับติดแล้วเนี่ย
เอาติดแล้วเหรอ
เออ ตอนนี้จะบอก
อ๋ออันนี้ตัวต่อนี่บอกเขาอยู่มาดักได้เลย
ไม่ใช่ ว่านกติดแล้ว
อันนั้นนกต่อ
ไม่ใช่เนี่ยข้างล่างนี่ไงห้อยอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างติดแล้ว นี่ไง
ตัวนึงไง
เอาเห็นมีกล้องอยู่
เมื่อกี้ลุงเห็นเข้ามาเนี่ย
อยากรู้
เมื่อกี้เหรอ
เออ
นี่ไงนี่ไงห้อยอยู่นี่ไง
นี่ไง
มันมีกล้องอยู่ดูเขาเป้าขึ้นอยู่
นั่นไงดูเลยค่ะ
ห้อยอยู่ข้างนอกนี่ไง
นี่ใช่ป่ะ
นกอะไรอ่ะ
นี่ไง
ติดแล้ว
เออมาดักได้ทุกวันเลย
เออ มาเถอะมาดักบ้านลุงนี่ขี้เต็มบ้านลุงเนี่ย
ครับ
อยากเห็นว่ามันเข้าแล้วมันแล้วมันอ๋อมันเข้าอย่างเงี้ยเหรอ อย่างนั้นเดี๋ยวก็ต้องมาดักใหม่อีก
ครับ
แล้วมันตอนแรกนึกว่าใส่กล้องเพื่อจะ
เอาคลิปครับ
น้องมา
ถ่ายคลิปด้วย
อ๋อเอาคลิปเหรอ
น้องน้อง
ครับ
มาทางด้านนี้สิเนี่ยเนี่ยตั้งเสาแบบเมื่อกี้นะแต่
บ้านนี้ประตูนี้เขาไม่ได้เปิดเลยนะ
มาด้านนี้
เหรอ
อืม
เออ
ครับครับ
ไม่มีปัญหา
ได้ครับผม
ประตูด้านนี้เขาไม่
เออ
ครับ
ได้เปิด แต่ข้างนู้นถูกต้องแล้วล่ะข้างนี้มันอันตราย
ฉันเห็นพอดีเลย
ก็อยากดู
บินจากหลังคาบ้านพี่แล้ว
อยากดูว่ามันเข้ายังไง
ติดยังไงอะ
สวัสดีค่ะ แล้วมันจะตายไหมพอเราจะกลับไปถึงบ้าน
ไม่ครับผม
ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่ออะไรครับ
ใช่ไหมใช่นกเขาไหม
ครับถ่าย
อ้วน
ใช่ใช่เขา
นกเขาครับ
เนี่ยไอตัวเนี้ยมันขี้ประจำเลย
อันนี้คงเป็นลูกมันมั้ง
แม่มันนะ
แม่เหรอ
พ่อมันเนี่ยเนี่ย
ไม่ตัวมันเท่าๆกันแล้วตอนนี้ลูกมันเริ่มโตแล้ว
ครับ
อ๋อแล้วแล้วเราจะเก็บไปยังไง
คุณอ้วนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นก
บอกให้เขามาจับเลยนกเขาบ้านเราเยอะ
โอ้
นี่ไง
เออแต่น้องก็เก่งนะเอาของเขาโอ้เขาเอานั้นมาแล้ว ใช่ใช่เยอะ ไอไอนี่เขาเล็ก
ต่ออีกได้ไหมสับ
ใส่แถวนี้แหละครับ
นี่ไงเอาเอาไว้ตรงนี้อีกแหละ
อืม
นี่มันเกาะบนหลังคาพอเราใส่นี่ปุ๊บมันเกาะบนหลังคาสามสี่อันละ
นี่ เขา เขาเล็กเขาเล็กบางทีมัน เออเขาทำถึง เออ ก็
เออ
ไม่เขาเล็กมันจะอยู่เป็นสองตัว
เอ้ยนี่มันเพิ่งออกลูก มันมาเกาะสามตัวสี่ตัวมันตอนแรกมันเป็นพ่อแม่ตัวใหญ่
พอ พอเกาะแล้วเดี๋ยวออกลูก
มันทำรังมันเพิ่งออกลูกชุดนี้
แล้ว ใช่แล้วมันก็อยู่ตามบนหลังคาแล้วมันก็ขึ้นลงมา
เออขี้เยอะจังเลย ดักต่อได้เลยอ๋ออันนี้ตัวผู้เหรอลูก
ตัวผู้ครับ
มองยังไงตัวผู้
มันจะต่างกันทั้ง ตัวเมียตัวเล็กขาเล็ก
ไม่ว่าว่ามาดัก บ้านอื่นตรงนู้นเขาเคยถูกว่าใช่ไหม
นี่ครับผม ลงมาแล้วครับ
เราปะ มาดักตรงเนี้ย
โอ้ ผมเอากล้องขึ้นไว้เมื่อกี้ครับไปเข้าห้องน้ำมาติดแล้วครับ เบิ่งในคลิปครับผม รู้ว่าเสียงไหนเลยครับ ตัวตัวใหญ่ครับผม เต็มมือเลยครับผม แข็งง่ายดีครับนี่ครับ คลิปนี้เราขึ้นเบิ่งไม้สามครับผม ได้เจ็ด เจ็ดโมงสี่นาทีแล้วครับ เราขึ้นไม้สามครับผม ติดตามมั้งครับ